สวัสดีครับจากร้านธวัชชัยนะครับขอบคุณโอกาสดีๆนะครับที่ลูกค้านำรถตู้โฟล์คสวาเกนนะครับมาติดเป็นฟิล์ม ASWF นะครับเป็นฟิล์มเซรามิกแท้จากอเมริกาเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับมองตรงๆนะครับจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับบานหน้านะครับลูกค้าเลือกใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับตัวนี้นะครับ ข้างนอกมืดจริงๆนะครับแล้วก็มองเห็นข้างในได้ยากมากๆนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูข้างนอกกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลายๆคนนะครับที่กำลังเลือก ติดฟิล์มนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูบานหน้าใกล้ๆกันก่อนนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเซรามิกนะครับตัวนี้เป็นตัว Excel เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับของ ASWF นั่นเองนะครับ บานข้างนะครับลูกค้าติดเป็นสไตล์เอาผาดนั่นเองนะครับ แปลว่ายังไงนะครับ ตั้งแต่ประตูคู่หน้านะครับลงไปนะครับเขาจะติดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคู่หน้าจะติดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จะสังเกตได้ว่านะครับคู่หน้านะครับแล้วก็ ข้างหลังนะครับจะสีใกล้กันมากๆนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในบานนี้นะครับ เดี๋ยวข้างข้างนอกนะครับใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันนะครับว่าจะใกล้เคียงกันไหมนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับตัวนี้ดำสวยมากๆครับออกโทนดำปิดเลยนะครับดำมากๆนะครับเหมือนเปียโนแบ็กของรถหลายๆคันเลยนะครับ เนี่ยครับ เราลองมาดูบานท้ายนะครับบานท้ายลูกค้าเลือกใช้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ เนี่ยครับแบบนี้เลยนะครับส่วนบานข้างนะครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ เอ่อข้างหลังมองไม่เห็นเลยนะครับแต่ข้างหน้าเนี่ยเห็นได้บางๆนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับเวลาเราติด เอ่อไล่สีแบบนี้นะครับติดข้างนอกแบบนี้ก็จะมีสีที่ใกล้เคียงในฝั่งที่เจอแดดนะครับแต่ว่าในตอนกลางคืนเนี่ย เอ่อสีของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะทำให้ขับง่ายนะครับสีของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้มีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมองว่าโอ้โหมองข้างนอกนะครับในตอนกลางวันนี้ใสเคลียร์มากๆนะครับ ตัวนี้ถ้าเรามองสังเกตดีๆนะครับตัวนี้จะติดโทนชานั่นเองโทนชาเนี่ยจะทำให้เหมือนแว่นกันแดดนะครับไม่แสบตานั่นเองเวลาคนขับ เจอแดดแรงๆเนี่ยประเทศไทยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นนาโนเซรามิกนะครับ คือมีข้อดีตรงที่ว่าสีของเขานะครับจะไม่ลดนะครับจะสังเกตได้ว่าบางทีฟิล์มที่เราติดมานะครับสีมันจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงอย่างเงี้ยครับแต่ตัวนี้ไม่ลดแน่นอนครับเป็นนาโนเซรามิกนะครับแล้วก็ ไม่ได้ใช้ dry ฟิล์มนั่นเองนะครับมันก็จะทำให้ตัวของฟิล์มนะครับมีความคงทนมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งเรื่องการควันคุมร้อนนะครับแล้วก็เรื่องของเรื่องสีของฟิล์มนั่นเองนะครับ บานหลังนะครับลูกค้าเลือกใช้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจะสังเกตได้ว่าโอ้โหใสเหมือนไม่ติดฟิล์มนะครับแต่มองเข้ามานี่รู้สึกได้ว่านะครับเข้มมากๆนะครับตัวนี้เนี่ยแหละครับที่เป็นตัวบ่งบอกนะว่าเป็นเซรามิกแท้นะครับของอเมริกานั่นเองนะครับ ลองดูบานหน้ากันบ้างนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ ขับตอนกลางวันไหมก็ขับตอนกลางคืนนะครับสบายมากๆนะครับแล้วก็มองเห็นได้สบายตานะครับส่วนบานข้างนะครับเขาจะออกเป็นโทนชานิดนึงนะครับเพราะว่านะครับบางทีเราขับนะครับบานหน้าเนี่ยเราเน้นวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนนะครับส่วนบานข้างเนี่ยเราอยากได้การกันความร้อนแล้วก็การทำให้ถนอมตาสายตาเรานั่นเองนะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่นะครับแนะนำว่าถ้าติดห้าสิบแล้วก็รอบคันเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับหรือถ้าเป็นแบบ เอ่อวัยรุ่นหน่อยอยากได้เข้มๆอยากได้ดำปิดๆนะครับหรืออยากได้ดำแบบดำมากๆนะครับตัว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับข้างในเป็นแบบนี้ข้างนอกเป็นอีกแบบนึงนะครับก็จะตอบโจทย์มากๆนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับอันนี้นะดูจากข้างในออกไปนะครับ เดี๋ยวผมเปิดประตูไปให้ดู นะครับ อันนี้ข้างนอกนะครับ นะครับก็มืดมากๆนะครับ นะครับ มืดทุกมุมมองนะครับ มองเข้าได้ยากมากๆนะครับแต่คันนี้นะครับมันกระจกมันบานใหญ่นะครับก็อาจจะที่ลูกค้าเลือกติดเข้มก็อาจจะเป็นเพราะจะได้ความเป็นส่วนตัวสูงนี่แหละครับ ถ้าใครสนใจฟิล์มแบบนี้นะครับติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับหรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณจริงๆครับ